กับหกแปดหนึ่งหนึ่งครับ
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
โอ้
แปดหกแปดหนึ่งหนึ่ง
ท้อง
อันที่ว่าเลขนี้ได้เพิ่นได้ส่วนมากเพิ่นสิมาให้แบบใด
คันคันพ่ถามดูนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เป๊ะๆเลยดิ
ให้มาเป็น
อืม
แม่นเลยดิ
เว้าให้ฟัง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ปู นี่บอกปูแปดศอกที่เขาลาเขาซาเขาซื้อกันเนี่ย
ครับ
โอ้ย
ปู่แปดศอกมาหอดแล้ว
ปูแปดศอกมาแล้วครับ
ถึงแล้ว
ถ่าอยู่ตั้งแต่เที่ยงคนไหนนี่
ครับครับ
ปูแปดศอก
ถ่าตั้งแต่เที่ยงแล้ว โอ้เป็นจังไดขนเขามาพร้อม
ครับมาจากหน้าน้องตู่
โอ้
เอางวดที่แล้วคือว่าเลขเขาปู
ฮะ
คือว่าเลขเขาเป็นบ่งวดที่แล้ว
ถามเจตู่เพิ่งติเหรอ
คือ
หมอ
แม่นเจตู่เพิ่นมานี่ประจำ
มาลงมาก่อนลงมาก่อน
เดี๋ยวครับหิวน้ำอยู่หิวน้ำอยู่ฮ้อน
ลงมาก่อน
โอ้ปูมาห
กิน
ของแท้
อดไม่ไม่หิวน้ำ
ปูแปดศอกมา
ปูแปดศอก
ปูแปดศอกมานี่เพิ่นลงจากรถมาแล้วนี่
ปูก็เป็นยม
เออนี่ล่ะปูแปดศอกของแท้ว่าสั่น
ปูแปดศอก เพิ่นได้เพิ่นได้เลขมาติ
เพิ่นได้เลขมาเพิ่นไปเอาเลขมาแล้ว
ไปทางไหนไปทางไหน
นู่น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 หาบนนั่งให้เพิ่นเนี่ย
เอาไปทางไหน
เอาสิครับ เอาเอาก็ซี่ซี่กับซี่ซี่อีก็ถืออีเดีย
ว่า
อันแล้วบ่งวดนี้แหม
แม่น
อืม
งวดนี้วันมี
ห่วย
รถรถสิ้นเดือนจังจังมาใหม่ก็จะให้ตัว
ว่า
รอความฝัน
เด็ดๆเลย
ต้อง
ปู
ให้มันเป๊ะจักเทียแน่นเข้าไป
พิมพ์รอที่สนานี่
เราว่าสิให้โตเด็ดๆเลยพะนะ
ให้มันเป๊ะจักเทียเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ให้เป๊ะจักเทียนะครับ
มีตัวมัก
ว่า
ในบ้านนี่
บ่ครับ
เดี๋ยวนี้มันมีตัวมาครับ เพราะว่า
ผมขึ้นมักให้ผมจากตัวนะครับ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เพราะว่าคันคันซอผมดูหลายเพิ่นสิบ่ให้ผมฝันดิ
เด้
เพิ่นสิบ่ให้ฝัน
แม่นครับบ่ต้องถามเลยแบบว่าคันเพิ่นสิให้เพิ่นให้เต็มที่รถ
ว่า
อืม
แม่นครับ นี่ขั้นเหนียวผมนี่ขี่ไว้ไหนนี่คันเปิดเปิดไฟเอาเองนี่แม่นรถคันผมขี่ไป
อืม ออกออกเลย
ทะเบียนยัง
ครับออกทะเบียนเลยครับ
อืมถ้า ออกทะเบียนเลย
ทะเบียนหยังทะเบียน
ทะเบียนยัง
ทะเบียนกับหกแปดหนึ่งหนึ่งครับ
อ่า
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
โอ้
แปดหกแปดหนึ่งหนึ่ง
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
อืม
ถ้ากันมาไว้พูนรอ
ว่า
บ่ไหวดินี่
รอที่ได้เลข
มาไว้โพดบ่
มันไกลแล้ว
แม่น
ปูบ่นั่นผมก็สิไปส่องทะเบียนเด้อ
เบิ่งมันบ่มี
ครับ
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
ทะเบียนมันรถ
บอมันมันมันหลุดแล้ว
อันนี้มีมีคนมีคนเว้าสู่เจตู่ฟังอยู่ว่ารถเจ้านั่นเปิดไฟตาเอง
เออ
แม่น
หกแปดหนึ่งหนึ่งที่เป็นรถเรา
แมนเปิดไฟตาเอง
เดี๋ยวตูยับยับเข้าไปพุ่นนะเจ้า
อืม
ข้าเจ้าอันอันข้าเจ้านอนอยู่นี่ข้าเจ้าว่าไฟเปิดไฟตาเอาเอง
อืม อ้อ
รถคันนี้แหละรถของปู่ 8 ศอกนี่
ตัวใด
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
หกแปดหนึ่งหนึ่งบ่โอ
งวดที่แล้วเลขเพิ่นเขาว่าเจ๊
้
เขา
รถเปิดไฟเองมาติ
เพิ่นให้ตัวใดงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเพิ่นให้หาสามกับสามเจ็ด
อืม
เจ๊ตูมาจังจังมือนี่แหละมือรุ่นมาฝันเลย
งวดก่อนบ่
อืม
แม่นฝันว่าเข้าเจ้าฝันว่า
อืมเพิ่นมาเขามาสวมร่างสิบ่ครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้สวมหรอกครับ แต่ว่าเพิ่นกับมีลูกน้องมารักขาผมเพราะว่าผมไปใส่ไหโบราณอยู่อยู่พุ่นนะผมขับรถผมเฮ็ดไหโบราณเขาเจ้า
เพิ่นมาอารักขา
แม่นอารักขาเพราะว่าเพิ่นว่าอยู่พี่แห้งหลาย
เดี๋ยวนี้อยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
อะไรครับ
ปู
อยู่รอดนี่แหละครับ
นี่รอนี่
ตาเพิ่นเพิ่นเลี่ยมตาผมไว้เด้
เป็นจังไดค่ะ
เลี่ยมตาผมไว้ผมแนมเห็นเขาเจ้าเบิด
อืม
คือเจ้าเห็นเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่จักคน
อ๋อจั่งใด
หาคือเก่าครับ
หาคือเก่า
ครับ
ประวัติเป็นไปเป็นมาเพิ่นมาอยู่นำเฮาได้จักปีแล้ว
มาอยู่ โอ้ยยี่สิว่ายี่สิบปีตัวไปคือเก่าละยี่สิบปี
อืม
ผมไปเฮ็ดอยู่พุ่นนั่นแต่ผมเป็นบ่าวได้เมียใหม่พุ่นนี่
ยี่สิบปี
อืม
ไปชวน8ศอกกันบ่ผู้ใหญ่หมู่นั่นพู้นว่ามันซ้ำต้นบักข้อกระเดาพู้นล่ะ เห็นแตาขาใหญ่ๆลงมาเลยเด้
อืม อืม
สูงผู้ผู้ผู้อารักขาหมู่
ค่ะ
อืม
อืม
ผู้เป็นหัวหน้าบ้านลูกน้องลูกน้องก็สูงคือกันก็ว่า
อืม
เขาก็ว่าไปไปรักษาเพิ่นเพิ่นก็บ่แม่นคนธรรมดามาเกิดว่าซั่น
อืม
เขาว่าไปรักษาเพิ่นเขาก็เอาเสียวให้ล่ะให้ประเทศไทยล่ะแต่ว่า
ครับ
ประเทศไทยก็ซ่าอยู่จั่งซี้ล่ะบ่มาเอา
อืม
ครับผมก็ท่าไปแฮงเนาะ
บัดนี้เวลาไปเวลามานี่เพิ่นขี่รถนำอยู่บ่
บ่ครับ
เพิ่นบ่ขี่บ่
เพิ่นไปของเพิ่นเดะ
อืม
บ่
แม่นไปไปฮอดก็เห็นอยู่พู้นโลด
เจ้าไปไสเพิ่นก็ไปนำ เต้
เพิ่น
จักสิว่าจั่งใด
เอาเพิ่นไปถ่าอยู่พุ่นก่อนซั่นบ่
บ่รู้แหล้วครับ
ฮะ
แนวมันจิตญาณของเจ้า
โอ
เขาเจ้า
อืม
้
คือเรา
ปู่แปดศอก
เราเว้าเราเว้ากันนี่สิว่าตั๋วกันบ่แม่นเดะครับ
ทะเบียน
อืม
เรื่องจริงครับบ่ได้เว้าเล่น
อืม
ทะเบียนรถเฮาตัวใด
มีอีหลีอยู่หน้าผมน่ะ
บ่
อืม
มีอีหลีบ่แม่นของเล่นๆเดะ
เป็นจั่งใดคือว่ามีอีหลี
ปูแปดศอก
แม่นมีเงินราชการที่ห้า
ค่ะ
อืม
ที่เจ็ด
บ่
ที่เก้า
อืม
ทอง
อันที่ว่าเลขนี้ได้นี่เพิ่นได้ส่วนมากเพิ่นสิมาให้แบบใดคะ
คันคันบ่ถามดู๋นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เป๊ะๆเลยเดะ
คัน ให้มาเป็น
อืม
แม่นเลยเดะ
เว้าให้ฟังบ่คือว่ามาเขียนให้
อื้อคันคันเรามาถามดู๋จั่งซี้นี่บ่บ่แม่นเดะ
เขียนให้บ่คือเพิ่นบอกบ่คือให้เราตีเอา
อืม
เพิ่นก็บอกล่ะครับลางเที่ยเพิ่นก็เอาให้ความฝัน
ส่วนมาก
อืม
เพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยบ่ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าผมว่า เอ้าม่วนเมียซะบ่ <laughs> เห็นรถหลายคันผมว่า
อืม
โอ้ก็มาถาปูแปดศอกนี่ละ
มาถาปู่แปดศอกแม่นเอ้า
ทะเบียนรถเฮา
คือรู้ว่าผมสิ
ทะเบียนรถ
ตัวใด
มามื้อนี้
ทะเบียนรถอยากได้ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเฮาตัวใด
ก็6811แหละครับ
อ๋อ
หก
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
ทะเบียนรถของ
แปด
อยู่ดีๆก็เปิด
ปู่นะคะ
หนึ่งหนึ่ง
ไฟเองสันบ่รถนี่
เอ่อเสียงเป็นโชคลาภนะคะ
ครับ
อืม
อะ
แต่ว่าอันนี้แน่นอนอีหลี
หกแปดหนึ่งหนึ่งเด้อเอาไปลองมึงก่อนปูแปดศอกนะครับ
โอ้แน่นอนดี เดี๋ยวพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะ
แนวทางนะคะ
มีบ่
ทะเบียนรถบ่มีครับมัน
ตัวเลขของ
อ๋อปูแปดศอก
บุออกแล้วทั้งหน้า
โอ้
แปดสอง
ครับผม
บุออกแล้ว
งวดที่ผ่าน
ตัวใดก็ครับ
คันสิออกกัน
มาก็ถือว่า
ทะเบียน
เอาอีกเทื่อนึงเนี่ย
เลขเข้าเจตูเนาะ
ปิดไฟไว้มันก็มาบมาบขึ้นเอา
มาบ
สำหรับตัวเลข
เองครับ
อีกเทื่อนึง ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถตัวใดครับ
6811ครับ
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
เลขทะเบียนรถเด้อซาซาเด้อ
เขียนเลยเขียนเลย
เอานี่เลยอิหยังโห
โอ้ยบริษัทติบัตร
โอ้ บริษัทอีหลีเว้ยอะ
หก
หก
เอาพี่น้องแปด
แปดหนึ่ง
หนึ่ง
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 นั่นโอ้
แมนครับ ทะเบียนรถครับ
สับไหมนะครับสับไหมนะครับสับไหมเนี่ย
เอามาสัมพังพีอีกหก
สับไหมเนี่ย
หกแปดหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
หก
หก
แปด
แปด หนึ่งหนึ่งนะนี่นะครับ ทะเบียนรถปู 8 ศอกเนาะเอ้ยเบิ่งคนมาหุ่มเอา เบิ่งคนมาหุ่มเอาเลขบัตรเทอนี่ครับ
เพิ่นมาที่หลัง
เบิ่งคนมาหุ่มเอาเลขหกแปดหนึ่งหนึ่งครับผม แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ